ที่หเนาะอ่ะเนาะหลังจากลบไปนะทุกคนเนาะก็ยังเหลือพอร์ตอยู่ในส่วนของ1นึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่า1.81่งจุเนาะก็คืออ่ะอันนี้เป็นลบไปนะทุกคนเนาะเจ็ดมือย้อนหลังก็ลบไปอยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะมันดึงมาเนาะทุกคนเนาะมันดึงมานำกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะหลังจากเขาลบไปแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอาสิมาแก้มือกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจหน้อยเอาสิมาแก้มือกัน อ่ะอันนี้คือที่เขาลบไปเนาะอ่ะนี่เขาลบไปเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาสิมาแก้มือกันเนาะพอดีตอนนี้กระเทียงคืนพอดีเนาะทุกคนเนาะเขาสิเทสโดยงบอ่าในส่วนของหนึ่งจุดห้านี่พอดีเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะมาลุยน้ำกันเนาะทุกคนเนาะหนึ่งจุดแปดเนาะอ่ะเดี๋ยวน้ำสวารปอยู่ที่กันอ่าสวารปเป็นดีเวดีกันปั๊บอ่ะอยู่ที่ชีเนาะ อ่ะเนาะสนั่นเนาะนักเทรดทั้งหลายเนาะห้ามให้พอดลบเนาะทุกคนเนาะการที่พอดบลบเนาะเิมีโอกาสเนาะอ่ะนำสีเทดนี่ก็คือทองคำเนาะทุกคนเนาะพอดีนำตีตีตีโซนไว้เนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮารอเดินต่อไปเนาะทุกคนเนาะเฮามาเบิ่งกันว่าเอาสิทำกำไรได้บ่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกันนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอาสิมาเทียดจัดกันนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอาสิมาลุ้นนํากันนะทุกคนนะเนาะเดี๋ยวเอาเบิ่งทองคำเนาะว่าทองคำนี่เป็นตาเทียดบ่เนาะทุกคนเนาะอ่า BTC เนาะอ่าทองคำก็็เปนยังเป็นตาอยู่เนาะโอเคเนาะทองคำในออเดอร์ต่อไปเนาะในมากรอบตัวนี้เ่าสิเข้าเทียดกันนะทุกคนเนาะ โอเคเนาะอ่ะเาซีขอยออเดอร์ต่อไปกันเนะาะเรามาสังเกตเนาะปัจจุบันนี้งบยังเหลือ 1. 1. หนึ่งจุดแปดหนึ่งเนาะก็คือเป็นงบที่น้อยอีหลีเนาะทุกคนเนาะนำจะเอิ่อนมาจะวิเคราะห์อาน,นำกันนั่งเบิ่งตลาดประมาณหลายชั่วโมงเติบเราเนาะทุกคนเนาะอ่ะหอบนี้ก็คือนำเสียกต้นทุนและกำไรไปเนาะโอเคทุกคนอ่ะบายคำหนึ่งเนาะอ่ะบายคำหนึ่งเนาะออเดอร์นี้เนาะที่นำเข้าออเดอร์บายขพรมั่นใจเติมเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวทำมาเบิ้งกันแล้วทุกคนเนาะอ่ะออเดอร์นี้เาขาจัดไปเลยแล้วทุกคนเนาะอ่าเขามาเบิ้งกันเนาะว่าสิมีกำไรเร็วสิขาดทืนนี่ต่างๆแล้วทุกคนเนาะอ่าสำหรับออเดอร์นี้เนาะเขาเพราะว่าโอกาสเขามีครั้งเดียวเลยเนาะทุกคนเนาะขันหอบนีเขา่าดโอกาสก็บชื่อว่าเขาจะเสียไปเลยแล้วทุกคนเนาะโอเคสวยอ่ะเนาะในหนึ่งออเดอร์แหละแล้วทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะไปอีกเนาะ เราจะไปอีกนะทุกคนเนาะอ่าเราจะไปอีกเดี๋ยวสีขออเดอรอีกนะทุกคนเนาะสําหรับออเดอร์นี้เอามาเบิ่งเนาะตลาดมีกันอ่าก่อโซนขึ้นมาปัจจุบันนี้เป็นตลาดบอทเทรดน,นะทุกคนเนาะเราจะกูพอร์ตกันนะทุกคนเนาะโอเคสวยทุกคนบายขึ้นอีกหนึ่งหอบเนาะบายขึ้นอีกหนึ่งหอบสังเกตเนานะอ่าปัจจุบันนี้กา 3, เหลือสามพันกับสิบแปดเหรียญเนาะในการแก้ขค้อนผลเนาอะ,อะอันนี้กานเข้าเลยเทิดเนาะทุกคนออเนาะมาเบิ้งกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะอาซิออมาเบิ้งกันเนาะ่าซีวินได้บอลเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นลักการเนาะหรือว่าหล,ลักๆเนาะทุกคนเนาะ สำหรับออเดอร์นี้หน่าวินไปอีกละนะทุกคนเนาะอ่าทำสิไปสี่นะสี่โอเคเนาะเอาสิมาเบิ้งออเดอร์ต่อไปกันเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เอาเบิ้งเนาะนักลบเนาะทุกคนอ่าห้ามให้แทงตัวเองล้างพอร์ตเนาะนี่เมื่อคันเหาบบล้างพอร์ตเขาก็ยังมีโอกาสเนาะที่จะเสนอตลาดมาได้นะทุกคนเนาะโอเคใบอีกหนึ่งหอบนะทุกคนเนาะใบอีกหนึ่งหอบนะทุกคนเนาะ เอาสิมาเบิ้งกันนะทุกคนเดนาะเอาสีบาบอีกหนึ่งหอบเนะทุกคนเนาะใบอีกหนึ่งหอบเนาะไม่นี้กันยังมั่นใจนะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้นะทุกคนเนาะทามาเบิ้งกันเนาะ,ะพอตลาดจะเป็นทองขาขึ้นสังเกตเนาะออ้มันก่อโตจากฐานที่นี่คนระับเนาะการจากาเจรดเทาต้องตีฐานเนะียครับเนี้อต้านให้ชัดเจนนะทุกคนเนาะ ภาษิไปต่อเราทุกคนเนาะภาษิไปต่อเราทุกคนเนาะโอเคนะทุกคนเนาะโอเคอ่ะบายอีกหนึ่งห่อทุกคนเนาะบายอีกหนึ่งห่อ สีบาุเงนึงหอมนะทุกคนเนาะเราจะมาเบิ้งนากันว่าสิมีกาไรหรือสิคาดทนเนนะทุกคนเนาะอาฮาสีมมันรุนนากันนะทุกคนเนาะน้ำเสียวกันมันลงมาต่ําฐานของเนี้ยครับนี่นะยังไงมันกดซีมีโอกาสกลับขึ้นไปเนาะอ่ามันจะมีโอกาสที่กลับขึ้นไปได้ทุกคนนะทามารุนนากันนะทุกคนเนาะว่าซีวินหรือสีรอสนะทุกคนเนาะอะเนาะ <c oughs> เอาขึ้นไปตอนเราทุกคนเนาะสบามหอบนี้นะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมา,าเดอร์ต่อไปนะทุกคนเนาะโอเคทุกคนอ่ะหอบนี้ใบอีกหนึงหอบนะทุกคนเนาะใบอีกนึงหอบเด้อ ไอนี่เอามาเบิรงนกันเนาะสีมีกำไรเรือซีขาดทุ่นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันทะลุงามเนาะทุกคนเนาะมันทะลุคนข้าวว่างามเลยเนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เนาะเอาซีมาเบิรงกันเนาะเพราะว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยมีโอกาสสร้างกำไรได้คนข้างว่าหลายเนาะอ่ามันเเดี๋ยวเอามาเบิรงนกันเนาะทุกคนเนาะโอเคสวยเนาะทุกคนเนาะอ่าจัดไปเนาะ เดี๋ยวห้อมไปต่อเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> เดี๋ยวห้อสิปต่ออันนี้น้ำเทศนี้เป็นตลาดบดเทศนเนาะทุกคนเนาะ <c oughs> โอเคขายเนาะทุกคนเนาะขายเด้อ เอาซิมมาเบิ้งกันนะทุกคนเนาะเอาซิมมาเบิ้งขายกันนะทุกคนเนาะว่าซิมีำกำไรบ้าะหรือสิคาดทุนนะทุกคนเนาะเอาทำมาเบิ้งนำกันเลยทุกคนเด้อ สีมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวโอเคทุกคนเนาะไม้นี้จะเป็นไม้มันใจเด้อเนาะอ่ะไม้นี้จะเป็นไม้มันใจเด้วยนำะสิลองเบิ่งเนาะว่าสิวินบอกรวบสิลอดนาะทุกคนเนาะขั้นตรงตามเสเต็ปนำสิกดเนาะทุกคนเนาะไม้มันใจสุดเนาะนำสิอออินเลยเนาะไม้นี้เนาะโอเคทุกคนเซียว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 ขายเด้อขายเด้อ อ่ะมันนี่นำจัดขายไปเลยเนาะอ่ะจัดไปนะทุกคนเนาะอือกดบรหัรนะทุกคนเนาะกดบรหารนะทุกคนเนาะบุเป็นงานนะทุกคนเนาะเดี๋ยวหาสิเอาเดี๋ต่อไปเดี๋ยวทุกคนเด้อ โอเคทุกคนเนาะสำหรับออนเดอร์นี้เนาะโอเคทุกคนบายคำหนึ่งได้อืมโอเคขายเนาะมันลดโซนลงมาเขาเข้าขายแทนนะ่นหทุกคนเนาะเพราะว่าเปลี่ยนทักษะนิดนึงเนาะเพราะว่ามันมันลดโซนเนาะทุกคนเนาะเ uh huh. อาซิมาเบิร์กันเนาะพรามันลดโซนแหงเนาะทุกคนเนาะมันลดโซนตัวนี้ลงมาเนาะนำจังเข้าอเดอร์ขายได้ทุกคนได้ อันนี้เป็นสาเหตุที่เข้าข่ายนะทุกคนเนาะอ่าสวยงามหลายนะทุกคนเนาะรุดโซนเนาะเพราะว่าก่อนที่น้ำจะเข้าเดิมเมื่อกี้คิดว่ามันอยูุเทิงเนาะมันลุดลงมาน้ำจะเข้าเดิมขายท,าทันทีนะทุกคนเนาะอันนี้เป็นเหตุผลที่ว่าน้ำต้องเข้าขายนะทุกคนเนาะอ่าเนาะไปต่อนะทุกคนเนะาะเราขอาไปต่อนะอ่าโอเคเนาะ โอเคทุกคนอ่าขายอีกหนึ่งหอบนะทุกคนเนาะขายอีกหนึ่งหอบส่องกับรักส่งตลาดกำลังสวิงลงนะทุกคนเนาะเขาตามขายเลยเนาะเขาจัดขายเลยนะทุกคนเนาะเขาจัดขายแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยาจะมาเบิร์กนกันโน้ตซีวินเลยมีกำไรบ่เนาะ ดีสิขาดชิ้นเนาะทุกคนเนาะสวยนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสีมาเบิง้งเดี๋ยวหอนเนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของการกู้คืนพอร์ตนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหอสิไปต่อนะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนอโอเคซื้อคอมนึงโอเคซื้อเนาะเดี๋ยวเอามาลุ้นกันนะทุกคนเนาะว่าสิเป็นยนจป็นไงเอามาเบ่งกันเนาะเดี๋ยวเอามาลุ้นกันว่าสิไปไดีบ่าเนาะหรือสิรอน,นทุกคนเนาะ โอเคนะทุกคนเนาะอ่ะมืเอน,นี้เฮากะกูฟอดมาได้สัดส่วนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ะกูฟอดมาได้สัดส่วนหนึ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะมากะบ่ยากแฮงเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวเขาจีรอรอเขาเดินต่อไปนะทุกคนเนาะโอเคเนาะสิเรียมไม่นะทุกคนเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวสีรอเขาเดินต่อไปไนดะ้ทุกคนเด้อโอเคเนาะสหรับออเดอร์นี้เดี๋ยวเขาต่อเนาะ เเนาะเดี๋ยวหอมเบิ่งกันเลยต่อไปเดี๋ยวพอตลาดกะผมรู้สึกว่าบริยักษ์งามไปแน,น่เนาะโอเคทุกคนบายหอมหนึ่งเด้อบายหนึ่งหอบเนาะโอเคเราจะมาเบิ่งกันนะเนาะเราจะมาลุ้นกันลอสซิเป็นอะไรนะทุกคนเนาะซีมีกไรหรือซีขาดทุนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคนเนะนาะขอคะแนนนะ้ำสิกู้คืนเนาะโดยที่ว่าการคุณเงินเนาะอ่าโบวินเนาะอ่ะปรับเงินนะเนาะเจ็ดเนาะโอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยร์ฮอลลเดินต่อไปนะทุกคนเนาะโอเคทนะุกคนสำหรับออเดอรีต่อเนาะ โอเคทุกคนขายคำนึงเนาะขายได้ขายเนาะเอาไปจับไปขาย,ยคำนึง๋ยวเขาไปตอนน่อเนาะทุกคนเนาะอยาเอาลุ้นน้ำกันคนเนาะจะมีกำไรหรือขาดทิงทุกคน,น, <c oughs> นกเ,าเนาะ โอเคเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเอาปั๊บเงินตอนเะัาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนอ่ะซื้อขึ้นนี่เงินหอบซื้อขึ้นเลยเนาะทุกคนเนาะจับซื้อขึ้นเลยซื้อขึ้นเลยจัดไปเนาะทุกคนเนาะมาลุ้นนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าื้มีกันไรด้วยสิค่ะนเนาะอ่ะ สูสู้าะรลุยเข้าไปนะทุกคนเนาะย่าทำบมาบนน้ำกัดได้ทุกคนนะบอวินนะทุกคนเนาะ,ะเดี๋ยวจับแป๊บนึงนะทุกคนเนาะรอแ,แป๊บนึงนะทุกคนเนาะรอตลาดน่อนึง ตลาดอยากขวัญน,นิดหนึ่งนะทุกคนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวของเราจัง่อยเนาะเดี๋ยวเขาเริ่ม โอเคทุกคนเนาะเดี๋ยวเขอเดี๋ยต่อไปได้โอเคทุกคนเนาะสำหรับวันนี้เนาะทุกคนเนาะโอเคบายทุกคน อขายเนาะขายทุกคนเนาะขายเด้อสวนสำหรับวันนี้เนาะมั่นใจอยู่เนาะทุกคนเนาะสำหรับวันนี้อ่าขาไปกันเนาะอ่าเนาะขายเนาะสำหรับวันนี้เนาะจัดไปแล้วทุกคนเนาะอ่าอย่าลุ้นน้ำกันนะทุกคนเนาะ วาสิเป็นยังไงาวาสิมีกำไรหรือสิขาดทุนเราทุกคนนะเนาะสวยทุกคนนะเนาะเยี๋เวาจิไปต่อนะทุกคนเนาะอ่ะไปต่อโอเคทุกคนออเดอร์นี้ใบอีกหนึ่งห่อ บายทันทีบายเลยเนาะทุกคนเนาะข้าบายหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันวัาสีมีกำไรบอสืดว่าสิข,ขาดขึ้นเนาะทุกคนเนาะะมั่นใจเนาะทุกคนเนาะ อ่สอะสวนยนะทุกคนนะเดี๋ยวจะน้อยนะทุกคนนะเดี๋ยวขอรอจังหวะน,นิดนึ่งนะ เดี๋ยวรอกันนะทุกคนเนาะว่าคณะสิทธิ์เทียเขาต้องรอให้ได้นะทุกคนเนาะเดี๋ยวารอก่อนนะทุกคนเนาะใจเย็นเนาะ นนเดี๋ยวคอยรอกันเด้ทุกคนเด้อโอเคเนาะอ่ะเอาเดินต่อไปได้ทุกคนเด้อโอเคเนาะ อ่ะพร้อมนี้ดอทคอยด้วยทุกคนเด้วอ่ะดอทคอยนะทุกคนเนาะพร้อมนี้เด้ออ่ะพร้อมนี้แหละสินเน้นๆเนานะทุกคนเนาะพร้อมนี้ สังเกตแล้วเนาะปัจจุบันนี้ก็ถือเป็นสองของโอเคทุกคนเกยมตัวได้อาท้ารอจังหวะแล้วแงขายหลายคันนี้เข้าแห่งขายเลยเซลลทุกคนเซลลเลยเนาะทุกคนเนาะขายเลยโอเคเนาะทุกคนเนาะจัดไปเนาะทุกคนเนาะอ่า ขาขายแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันนะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้นะทุกคนเนาะสวยคนเนาะอ่ะเดี๋ยวขาลออีกน้อทุกคนเนาะ なかのかな โอเคนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอาเกมตัวนี้เอดอเดต่อไปนะทุกคนเนาะรอไปก่อนนะทุกคนเนาะแต่บามเราต้องรองให้ได้นะทุกคนเนาะ mining. โอเค,นะคนอาาเนาะทุกคนเดี๋ยวมาเดินนี่เดี๋ยวทุกคนเด้อโอเคทุกคนบายขึ้นหอบหนึ่งเด้อบายขึ้นอีกหอบหนึ่งนะเนาะหาบายขึ้นอีกหอบหนึ่งจัดไปเนาะทุกคนเนาะ มาลุ้นน้ำกันนะทุกคนเนาะสวยนะทุกคนเนาะอ่ะ,อะนำกระสีออกมามาหนั่นก่อนนะทุกคนเนาะสำหรับหอบนี้นะทุกคนเนาะเพราะว่าตลาดมันบงงามนะทุกคนเนาะเทรดไปกับยานมีโอกาสเสียหลายกว่าเนาะ อ่ะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวนํามาสรุปเนาะพอดโดยรวมทุกคนเนาะยังติดลบอยู่เนาะยังติดลบอยู่เนาะยังติดลบอยู่หกร้อยปัยเนาะหกร้อยห้าสิบสองยูนิตีเนาะแต่ก็กลับมามีกําไรอยู่เนาะลับขึ้นมาเนาะขอดเนาะทุกคนเนาะจะทีเรียเดี๋ยวมาแก้ไขแก้มืออื่นเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าซิโบวินแล้วเนาะทุกคนเนาะเนาะส่วนมันได้ก็จีได้เนาะส่วนมันเสียก็เสียหลายเนาะทุกคนเนาะอ่าเนาะอันนี้คือสําหรับโดยรวมกับ ก็มีกำไรเราเจ็ดเมืองยังหลังนะแต่ว่าสำหรับมื้อนี้นำกันยังติดลบอยู่นะทุกคนเนาะอ่ะเนาะสำหรับทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะสำหรับใครที่อยากจะศึกษาเนาะเฮียนฮู้ก็ลองเอาไปศึกษาเนาะแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้ว่าดไว้ข้อนี้เนาะแล้วพอขันในอีพีต่อไปเด้อ